สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวคุกกี้ เดนิสานะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะทุกคน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะที่ ซื้อมาให้จากของขวัญวันเด็กนะคะ เดี๋ยวเราเปิดกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง ไม่ได้อะทุกคน นี่หน้ากล่องนะคะทุกคน แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะ มาแกะให้ทุกคนดูนะคะ เมื่อกี้เราแอบฉีกไปแล้ว อือร้อยวันพันปีไม่ได้หรอก หนึ่งล้านเต็มหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองห้าห้าหรือเปล่า
บ้าง
อ่าทุกคนอันนี้ก็จะเป็นประมาณ นี้เลยนะคะค่อนข้างใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ทุกเพื่อนเพื่อนชอบตัวทุกอันไหนคะ หนู หนูชอบทุกอันเลยค่ะ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาชิมก่อน
บ้าง
ว้าว ทุกคนว้าวที่ไหน โอ้โห เยอะเกิน เดี๋ยวชิมกันนะคะทุกคน ชิมอันนี้ก่อน เฮ้ยรสครีมอร่อย ทุกคนอย่าลืมไปเลยอย่าลืมไปซื้อ ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ขอบอกเลยว่าอร่อยนะทุกคนดูสิยี่ห้อ เดนิสานะเลยทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย